ค่ะในช่วงใกล้เทศกาลกินเจแบบนี้นะคะ ทุกปีราคาสินค้าผักสดจะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้น วันนี้ดิฉันอยู่ที่ตลาดบางเขนค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าที่ตลาดนี้ราคาสินค้าผักสดมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะจากการสำรวจการจำหน่ายสินค้าผักสดช่วงก่อนเทศกาลกินเจ พบว่าราคาสินค้าเริ่มมีการปรับราคาสูงขึ้น ตั้งแต่ราคาส่งที่ตลาดสี่มุมเมือง โดยมีราคาเฉลี่ยสูงขึ้นประมาณ20%จากวันปกติ โดยพ่อค้าในตลาดบางเขนบอกว่า ราคาผักวันนี้เริ่มปรับตัวสูงขึ้นแล้ว โดยเฉพาะผักที่ประชาชนนิยมบริโภคในช่วงเทศกาลกินเจค่ะ เช่นมะระนะคะ วันนี้จำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ 40 บาท จากราคาส่งที่กิโลกรัมละ 36 บาท หรือขนาดถุง 5 กิโลกรัมที่ 180 บาท ผักกวางตุ้งราคาจำหน่ายปลีกอยู่ที่กิโลกรัมละ 20 บาท จากราคาส่งที่กิโลกรัมละ 14 บาท หรือถุงละ 70 บาทค่ะ ผักคะน้าราคาจำหน่ายปลีกวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 40 บาท จากราคาส่งที่กิโลกรัมละ 30 บาท และมะเขือยาวราคาจำหน่ายปลีกวันนี้อยู่ที่ 40 บาทค่ะ จากราคาส่งที่กิโลกรัมละ 30 บาทนะคะ ค่ะถึงแม้ว่าราคาผักสดจะมีการปรับราคาสูงขึ้น แต่บรรยากาศการจับจ่ายในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าบรรยากาศยังคงคึกคักกว่าปีก่อน โดยมีลูกค้ามาเลือกซื้อสินค้าตั้งแต่ช่วงเช้า ซึ่งราคาในช่วง 2-3 วันนี้อาจมีการปรับราคาสูงขึ้นอีกค่ะ เพราะความต้องการจะมีมากขึ้นจนกว่าจะสิ้นสุดเทศกาลกินเจ
ราคาก็จะขึ้นในพวกมะระมะเขือยาวจะขึ้นครับ
ที่เราวัดมาก็สูงขึ้นใช่ไหมคะ
ราคาวันนี้ สูงครับตอนนี้สูงขึ้นมะเขือยาวก็สูงขึ้น ก็จะขึ้นนะราคาจะขึ้นหลายหลายตัวนะฮะ
เฉลี่ยแล้วราคามันจะสูงขึ้นกว่าช่วงวันปกติก่อนกินเจอะไรเงี้ยมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็รู้สึกจะขึ้นก็ประมาณ 20% นะจากราคาปกตินะฮะ
ค่ะ
ครับ
ทางด้านลูกค้าที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าในวันนี้บอกนะคะว่า ราคาผักสดวันนี้ยังไม่รู้สึกว่ามีการปรับราคาสูงขึ้นมาก แต่ก็ตั้งใจที่จะกินเจเป็นประจำทุกปี และจะเลือกอาหารเจสำเร็จรูปมากกว่าปรุงอาหารเจรับประทานเองที่บ้านค่ะ
ไม่ค่ะ ก็ซื้อราคาที่เท่าที่ทุกวันซื้ออะ
กินเจอย่างนี้ตั้งใจจะกิน
ส่วนมากกินเจเราไปซื้อสำเร็จแล้ว ก็ ยังปกติอยู่นะ
ค่ะและในช่วงที่ความต้องการสินค้าผักสดมีมากก่อนเทศกาลกินเจนะคะ ประกอบกับสถานการณ์น้ำท่วมทำให้ผลผลิตบางส่วนได้รับความเสียหาย ช่วงนี้ทางกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายในการช่วยเหลือประชาชน ด้วยการเชื่อมโยงผลผลิตจากแหล่งปลูกมายังตลาดต่างๆ เพื่อให้สินค้ายังคงมีเพียงพอกับความต้องการบริโภค และราคาไม่สูงมากเกินไปค่ะ ค่ะเชื่อว่าในช่วงหลังเทศกาลกินเจนะคะ ราคาผักสดจะสามารถปรับตัวลดลงได้ค่ะ ช่วงนี้ประชาชนผู้บริโภคก็ต้องเลือกซื้อสินค้าหน่อยนะคะ สุบินเล็กใจซื่อถ่ายภาพขวัญใจนวลจันทร์ทีมข่าว INN รายงาน